ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับผมเพชรแท็กอูดังนิคมพัฒนาซอย3จังหวัดระยองฟ้าวนะครับวันนี้วันอาทิตย์ขอบคุณลูกค้านะครับผมบ่รู้รู้ตัวมาจะใส่ในงานกฐินนะครับ รีบพกโตเต็มทุกช่องเลยมื้อนี้โอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะครับที่ศรัทธามาอูหน่อยๆมาบ่เป็นหยังหรอกครับมาเติมลมเลยก็กลับครับ6คัน6รีบ <laughs> ก็เลยอายเขามื้อเช้านี่มาจะสอบวันตีคัน เขามาสร้างอันนี้ยังครับยังครับโอ้เติมลมซื้อครับโอ้ยทีนี้ได้หยอดตู้เฮ็ดบุญอยู่โอเคครับโอเคขอบคุณหลายๆนะครับที่เติมลมเลยคิดว่าปล่อยแต่ที่สติกเกอร์วืนบัดเลยก็ไปเติมอูสัวหยอกเด้อมาเติมได้อูได้กันเลยอ่ะทำงานในฮอนด้านะวันนี้ที่แรกคุยกันในโปรโมชั่น8,000ทอพร้อม remap นะครับเพิ่นฟ้าวเพิ่นใจฮ้อนบอกจอดขึ้นทอเครื่องมือบ่เอาฟ้าวใจฮ้อนว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวมาจอดมือหลังกันเลยนะครับผมก็คือเปลี่ยนปลายทอมาแล้วอันนี้เป็นฮอนด้านะครับผมถามมาหลายที่อยากเฮ็ดคลิปว่าเป็นหยังดอกคือถามมาหลายว่ารถเบนซินจูเลยบ่ปกติจะเจอแต่เบนซินในเกียร์ออโต้เป็นบ่อันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับผมเป็น Honda Jazz เดี๋ยวไปนะครับเป็น Honda Jazz นะครับเกียร์ manual นะครับผมตัวนี้ แจ๊สป่าวะแจ๊สแล้วเนาะ
เออเจ็ด
นะครับตัวนี้ก็ต้องถ้าเป็น tuner จะรู้เนาะต้องใส่ไอ้ เครื่องมือแท้นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างจะแพงนะครับผมถ้าจีนก็ต้องพา modify ดีๆนะครับกล้องจังค่อยปลอดภัยนะครับก็เป็นเกียร์ manual จูนใช้งานปิดมีไฟโชว์มากนะครับผมคันนี้1401นะครับก็ปิดให้นะครับผมเป็น catalytic นะครับ EGR นะครับผมเปิดรอบเครื่องคันเร่งไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ ปลดความเร็วไปนะครับผมแรงประหยัดน้ำมัน กะว่าได้ขึ้นหลายคือดีเซลนะครับผมเบนซินกะเห็นผลชัดเจนนะครับผมเพราะว่าจูนคันเร่งเขาก็กระชับขึ้นแล้วนะครับผมบ่ต้องยากคนหน่อยคนดำบ่มีนะครับบ่มีคนหลายคนหน่อยเบนซินจูนง่ายผมมักนะครับผมเริ่มหลงใหลแล้วนะครับบ่คือดีเซลนะครับผมดีเซลเรื่องมากครับงูบอกกระตุกเด้ากว่าควันดำควันหลายรุ่นนี้บ่มีควันครับสบายเบิดเบิดเลยควันสีชมพูรุ่นเนี่ยจูนรอบเดียวจบนะครับอ่ะ กะถ้าเป็นรถเดิมๆครับผมมีหยังกะจูนใช้งานทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นรถมีการติดเทอร์โบโอเคถ้าอินเตอร์นั่นค่อยมาคุยกันเรื่องหัวฉีดไงเหมือนมอเตอร์ไซค์อะครับผม อ่ะเบื้องเรื่องของรอบก่อนครับผมคันเร่งกระชับบ่นะครับอันนี้จูนคันเร่งไฟฟ้าให้นะครับผมคันเร่งจะกระชับมากนี่ เบื้องรอบเครื่องก็จะโดนเปิดอันนี้ไฟยังปิดไว้แล้วเนี่ยรอบเครื่องก็จะโดนเปิดนะครับผมนี่ รอบเครื่อง7,300นะครับผมเบิ้ลตัดนะครับผมฟังเสียงเบิ้ลตัดก่อนเกียร์ manual นะครับผมนี่ฟังเสียงเบิ้ลตัดสักหน่อยนะครับผม เปิดรอบแล้วก็เบิ้ลตัดให้นะครับ โอเคมียิงปังปังหน่อยๆอันนี้เป็นท่อเดิมใส่แต่ปลายแต่ถ้าเป็นท่อซิ่งก็ดิป๊อตตตตปัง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  เหลือเตรียมที่เป็น